Welcome back to the channel BYD Seal 2026 รถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงและเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตลาด EV ปีนี้สำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่ทั้งสวยทั้งแรงและใช้งานได้จริง BYD Seal เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก เราจะพาไล่ตั้งแต่การออกแบบการขับขี่ฟีเจอร์ภายใน ไปจนถึงความคุ้มค่าและราคาแบบเจาะลึกให้ทุกคนเห็นภาพรวมทั้งหมดของรถรุ่นนี้ ตัว BYD Seal 2026 เป็นรถซีดานไฟฟ้าแบบ Fastback ที่ BYD นำเข้ามาจำหน่ายในไทยแบบ CBU ราคาจำหน่ายเริ่มต้นของรุ่น Dynamic RWD อยู่ที่ประมาณ 989,900 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ทันสมัย แบตเตอรี่ความจุสูง และฟีเจอร์ครบครันรถรุ่นนี้มีการปรับราคาจากปีที่แล้วเพิ่มขึ้นประมาณ 190,000 บาท แต่ก็ยังคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ดีไซน์ภายนอกของ BYD Seal เรียกได้ว่าโดดเด่นและทันสมัยตั้งแต่แรกเห็น ด้วยเส้นสายที่ไหลลื่นจากด้านหน้าไปด้านท้าย รูปทรง fastback ทำให้รถดูสปอร์ตและลู่ลมมากขึ้น ขนาดตัวถังอยู่ในระดับที่ใช้งานได้สะดวกทั้งในเมืองและเดินทางไกล ความยาวตัวรถประมาณ 4,800 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร สูง 1,460 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,920 มิลลิเมตร ให้พื้นที่ภายในกว้างขวางและนั่งสบาย ไฟหน้าของ Seal เป็นแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบเส้นสายด้านข้างคมชัดรับกับแนวหลังคาที่ลาดเอียงลงไปจนถึงท้ายรถ ทำให้ดูปราดเปรียวและทันสมัยส่วนไฟท้ายเชื่อมต่อกันเป็นเส้นยาวพร้อมไฟ LED ทำให้รถดูหรูหราโดยเฉพาะตอนกลางคืน การเปิดประตูท้ายก็ทำได้กว้างและมีพื้นที่เก็บสัมภาระประมาณ 400 ลิตรใช้งานจริงได้ดีสำหรับเดินทางทั่วไป เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมตั้งแต่แรกนั่ง เบาะหุ้มหนังแท้ให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลัง การจัดวางเบาะและพวงมาลัยค่อนข้างถูกสรีระ มีระบบปรับเบาะไฟฟ้าบางรุ่นที่ช่วยให้ปรับได้ละเอียด เหมาะกับทุกคนที่นั่งแม้จะเป็นรถจีนแต่วัสดุและการประกอบทำได้ดีให้ความรู้สึกเรียบหรูและทันสมัย พวงมาลัยหุ้มหนังจับถนัดมือและจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ตรงกลางรองรับทั้งการนำทาง การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบสื่อสารต่างๆ การใช้งานอาจเน้นการสัมผัสหน้าจอเป็นหลัก แต่หลายคนชอบความเรียบง่ายและ feel ไฮเทคของมัน จุดเก็บของในห้องโดยสารมีหอลายจุดให้ใช้ได้สะดวก รวมถึงพื้นที่ท้ายรถที่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางหลายใบ โดยยังมีพื้นที่เหลือสำหรับของใช้เล็กๆ ภายในรถทำให้การใช้งานจริงครบทุกด้าน สำหรับสมรรถนะ BYD Seal มีหลายรุ่นให้เลือกรุ่นพรีเมียม RWD มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 313 แรงม้าแรงบิด 360 นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ขนาด 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางสูงสุดประมาณ 650 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ประมาณ 5.9 วินาที ขณะที่รุ่น Performance AWD จัดเต็มด้วยมอเตอร์คู่ 530 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 670 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 3.8 วินาทีพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ทำให้การขับขี่มั่นใจในทุกสภาพถนน การชาร์จรองรับทั้ง AC 7 kW สำหรับบ้านทั่วไปและ DC Fast Charge 150 กิโลวัตต์ที่ช่วยชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ V2L Vehicle to Load ให้คุณจ่ายไฟออกไปยังอุปกรณ์ภายนอก เช่นปลั๊กไฟสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก หรือแล็ปท็อปทำให้ใช้งานได้หลากหลาย การขับขี่จริงบนถนนให้ความรู้สึกแตกต่างจากรถสันดาปชัดเจน การเร่งออกตัวนุ่มนวลและฉับไวเงียบมาก แทบไม่มีเสียงเครื่องยนต์เข้ามาในห้องโดยสาร การทรงตัวบนความเร็วสูงดีเหมาะทั้งขับในเมืองและเดินทางไกล แม้น้ำหนักตัวรถจะมากกว่ารถเก๋งทั่วไป ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และเทคโนโลยีต่างๆ ครบครันช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างขับทางไกล ระบบความปลอดภัยของ Seal มีถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS EBD ESC TCS และระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและหลัง รวมถึงกล้อง 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้มั่นใจได้แม้จะเป็นมือใหม่หรือขับในสภาพจราจรซับซ้อน เสียงรบกวนภายในต่ำมากเนื่องจากไม่มีเสียงเครื่องยนต์ และ BYD ออกแบบฉนวนกันเสียงได้ดีขับในเมืองรถติดก็ยังให้ความเงียบและผ่อนคลาย การขับทางไกลก็สบายไม่เมื่อยล้า feel การขับคล้ายรถยุโรปแต่ราคาจับต้องได้ง่ายกว่า ระบบเชื่อมต่อแอป BYD Link ช่วยตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ค้นหาสถานีชาร์จจัดการระบบความปลอดภัยและอัปเดตซอฟต์แวร์จากระยะไกลทำให้รถเป็นสมาร์ทคาร์ที่ผสานกับชีวิตดิจิทัลของคุณได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีและฟังก์ชันครบทุกด้าน ในด้านราคาแม้รุ่นเริ่มต้น Dynamic RWD อยู่ที่ 989,900 บาท แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งสมรรถนะแบตเตอรี่ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าฟีเจอร์ และความทันสมัยถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการรถที่ใช้งานได้ทุกวัน ทั้งในเมืองและออกต่างจังหวัดโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเกียร์หรือเสียงเครื่องยนต์ หลายคนอาจเปรียบเทียบกับ Tesla หรือแบรนด์ยุโรป BYD Seal มีจุดเด่นเรื่องราคาที่เข้าถึงง่ายและฟีเจอร์ครบครันในราคามาตรฐาน บางคนเรียกมันว่า Tesla Killer เพราะแรงและ feel การขับตอบโจทย์ชีวิตจริงได้ดี แต่ราคาไม่สูงเกินไป อีกสิ่งที่น่าสนใจคือดีไซน์สปอร์ตและความลู่ลมทำให้ประหยัดพลังงานขณะขับทางไกล การจัดการอากาศและระบบควบคุมอุณหภูมิทำงานได้ดีเยี่ยม แม้แดดจัดหรืออากาศร้อนภายในห้องโดยสารก็เย็นสบาย ระบบความปลอดภัยยังรวมถึงระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีฟีเจอร์ล้ำๆอย่างหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ระบบเสียงรอบทิศทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบครันทำให้ BYD Seal ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าแต่เป็นศูนย์รวม